สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋ง พี่น้องเอ้ยผมเห็นป้ายแวบๆอยู่แถวนี้ ป้ายงานนี่หยังน้อได้ให้ถ้าเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่างานนี่หยัง ผมเห็นอยู่แถวนี้แล้วว่าหม่องไหนมันมีอิหยังสิเกิดขึ้น เกิดอิหยังขึ้น เห็นป้ายแวบๆเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับพี่น้องว่าป้ายอิหยัง คือได้เห็นแวบๆแถวนี้ ป้ายอิหยังน้อถ้าเบิ่งเอาครับพี่น้อง ว่าเกิดขึ้นอิหยังเกิดขึ้น ผมแลนมาแลนมาเห็นป้ายแวบๆแวบๆอยู่แถวนี้ ผมก็เลยอยากรู้ว่าป้ายที่ว่านั่นป้ายอิหยัง อยู่ช่วงใด ผมก็เลยแลนมาแลนมา โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้แน่ๆเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องผมเจอแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมไปกลับรถมาก่อนพี่น้อง ว่าหยังเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ผมคิดว่าหม่องนั่นล่ะ ผมคิดว่าหม่องนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือถนน เขาเอิ้นถนนเทียนทะเลครับพี่น้อง เทียนทะเลครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ถนนเทียนทะเล หรืออีกอันหนึ่งก็มาจากพระรามสองมาเข้าบางขุนเทียนเทียนทะเลนะครับที่จะเลี้ยวออกมาเทียนทะเล มันสามารถเข้าได้หลายทางอยู่ครับพี่น้อง การเข้าแลนมาจากทางด่วนมาจากกาญจนาเนี่ยมันสามารถเข้าได้หลายทางอยู่ครับพี่น้อง เข้าทางเลียบทางด่วนแลนมาเลยก็ได้ครับพี่น้องแลนตรงมาเลยจนมาถึงเทียนทะเลแล้วเลี้ยวซ้ายครับพี่น้องเนาะ แม่นตลาดที่ผมคิดไว้บ่ที่เขาบอกว่าอย่างตลาด อินดี้ตลาดอินดี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าตลาดอินดี้อยู่ไส ผมแลนมาผมมาส่งผู้โดยสารซอยเทียนทะเลซอย7ครับพี่น้อง ผมมาส่งผู้โดยสารเทียนทะเลซอย7ผมก็เลยมานี่ แหละครับพี่น้องครับไปเบิ่ง แมนหม่องที่เขาว่าอีหลีบ่ หม่องเขาเอิ้นละอย่างตลาดอินดี้นี่ครับพี่น้องบางขุนเทียนแมนบ่ ผมก็เลยอยากเบิ่งว่ามันแมนหม่องนี่บ่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนสิได้ให้ FC เห็นว่า มันอยู่ช่วงใด เนี่ยแหละผมขับเข้ามานี่มันก็อยู่ประมาณเนี่ยผมเห็นตลาดแวบๆอยู่ครับ ผมสิเบิ่งว่าแม่นตลาดอินดี้บางขุนเทียนบ่ แล้วมันสิมีป้ายอีหล่าอยู่บ่ ก็คือเห็นน่ะ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่งเบิ่งว่าสิมีป้ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ มีป้ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ขนาดนั้นครับพี่น้องผมก็เลยอยากฮู้ ผมก็เลยแลนมาแล้วก็ผมสิได้ ปักหลักไว้ว่ามันอยู่ซอยประมาณไหน อันนี้มันพอครับนี่อันนี้แม่นบ่นี่ อินดี้นี่ไงครับพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง นี่เด้อตลาดอินดี้ อยู่ ตลาดอินดี้นี่ อยู่นี่แหละครับพี่น้องตลาดอินดี้ที่เขาบอกว่า ป้ายสาวน้อยคือบ่มีครับพี่น้องแต่มีอยู่พูนมีอยู่ซอย20ตรงนี้ก็คือบ่เห็นป้ายเด้อครับพี่น้องเด้อ ผมก็งงเหมือนกันกับตลาดอินดี้นี่เนี่ย จักเขาสิเล่นอยู่ไสอันนี้ก็บ่ทันหูแล้วนี่เด้อครับพี่น้องตลาดอินดี้ หาป้ายอีหลาก่อน อ๋อน่าสิบ่ขายของหม่องนี้แล้วก็ต้องหม่องนี้จะต้องบ่ขายของอะครับพี่น้อง นี่ล่ะ นี่คือตลาดอินดี้แล้วครับพี่น้องเด้อ อาจสิมีบ่มีขายของอันนี้ล่ะ อาจสิมีบ่ มีขายของอยู่นี่ละผมว่า เดี๋ยวผมลองถามมันนี่ดูครับพี่น้อง ลองถามเบิง เดี๋ยวผมจอดรถถามเบิงว่าแม่นตลาดอินดี้บางขุนเทียนบ่ เดี๋ยวผมสิได้อันนั้นให้ FC เบิงว่ามันแม่นอีหลีบ่ ตลาดนี่บ่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะ อ๋อ เริ่มต้นเนาะ อินดี้บางขุนเทียนปะ หรอ เอ๊ะเขาจะ ป้ายเห็นก็ติดป้ายอะไรอุ้งอิงมาป่ะ
อะไรนะ
น้องอุ้งอิงเพชรบ้านแพงอ่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ
ไม่รู้ครับผม
เห็นป้ายอยู่ตรงนู้นแต่หน้าตลาดไม่มี
ป้ายมันอยู่โน่นไม่อยู่นี่ไม่มีก็ไม่ผมไม่ติดเยอะเมื่อวันนี้นะ
รอ อาจจะอยู่โน่นน่ะ หน้าตลาดไม่มีป้ายอะครับแต่อาจจะป้ายอย่างโน้นตลาดประมาณนี้ครับพี่น้อง มันประมาณนี้แล้วครับพี่น้องตลาดอาจจะไม่เล่นอยู่ข้างในอะครับพี่น้องข้างในมีวงว่าง ข้างในอะมีหม่องว่างอยู่ข้างในอะครับอาจจะมีข้างใน อยู่พุ่นอยู่ข้างในอะครับนี่ตลาดเอ็ดดี้ครับอยู่ประมาณซอย เบิ่งซอยแล้วผมเบิ่งซอยบ่เห็นองค์หนึ่งอะเดี๋ยวผมเบิ่งซอยกัน อยู่หน้าบริษัทไอ้นั่นนะครับพี่น้อง อยู่ตรงบริษัทไอ้นี่แหละครับพี่น้องเนี่ย ตลาดไอ้บริษัทเหล็กลีลาเลยครับพี่น้อง อยู่ติดกับบริษัทเหล็กลีลาเลย นี่แหละครับพี่น้อง อยู่ประมาณนี้ นี่แหละคือตลาดตกลงแมนนะครับ เขาบอกป้ายเขาบอกให้ติดหลายหน้าตลาด เราก็เลยบ่ได้ติดหน้าตลาดครับ แต่ติดข้างนอก มันอยู่ประมาณซอยตรงข้าม เดี๋ยวตรงข้ามซอยหยังนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้อง ตรงข้ามซอย 9 ซอย 11 อะครับพี่น้อง ตรงข้ามซอย 11 ซอย 9 คันเลยมาหน่อยก็เป็นซอย 16 มันอยู่ประมาณ ต้องเป็น 16 18 ระหว่างซอย 16 18 อะครับ ว่าผิดๆ ถูกๆ อยู่เนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็คือมารีวิวหม่องตลาดให้เบิ่งซื่อๆ ครับพี่น้องว่าอีหล่าสิมาเล่นเนี่ยมันอยู่ช่วงใด ก็นี่แหละครับพี่น้อง อยู่ช่วงประมาณซอย 16 นะครับพี่น้อง 16 18 เด้อ ตรงข้ามซอย 11 พอดีครับพี่น้อง ตรงข้ามเทียนทะเล 11 ตรงข้ามเลยครับพี่น้อง มีตลาดอยู่ ไผสิมาก็ คันมา มันมีทางแล่นจากพระราม 2 คันมาจากไอ้ดาวคะนอง แล่นจากพระราม 2 มาถึงแยกบางขุนเทียนนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ แยกไอ้เขาเทียนทะเลครับ เบิ่งป้ายมันสิเขียนบอกว่าเทียนทะเลอะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้อง แค่ให้น้องพี่น้องเบิ่งตลาดซื่อๆ ว่ามันอยู่หม่องใด ในงานอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้อง มื้อวันที่ 2 เห็นป้ายว่าเห็นวันที่ 2 นะครับพี่น้องเนาะ ก็เอาตามนี้แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาเบิ่งมาแยงกัน มื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง